สวัสดีครับ วันนี้ พาแวะมาดูศาลโดมนะครับ ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ เรามาดูกันครับผม โอ้รู้สึกว่าจะใหญ่พอสมควรนะครับนี่ แต่ว่าไม่เจอช่างนะครับช่างไปทานข้าวอยู่ นี่นะครับ นี่ ศาลโดม แกะบล็อกออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับสวยงามมากเลยครับผม แต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับ
เคยน่าจูไว้เลย
ใหญ่นะครับใหญ่มากเลย นี่กำลังปั้นขึ้นมาอีกนะครับผม
กำลังจาโดยเรียกพบี้นะจูเฮ้ย
โอ้พืชจันเลยเนาะเนาะ
โอ้พืชนะ ไปโวยโวยลืมตัวนะ ไอ้ต้องบุบ้าครับ
สวยงามครับสวยงาม วันนี้ไอ้โน่บเนี่ย ไอ้โน่บเนี่ย
ใช้หมดเลยครับ
อ๋อ
ที่ทำพิมพ์ไว้ใช้หมดเลย เราจะประกอบวันนี้นะครับ
โอ้นี่
ครับ มันเหลือพิมพ์อีก ลูกหนึ่งจะ เหลืออีก ชิ้น
สวยงามครับสวยงาม อาจารย์มาแล้วครับตอนนี้ ใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ โต๊ะไหว้ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ60-70 เซนครับ70 70-80 เซนสูง
อ๋อครับผม
ระดับ80 เซน
80 เซน
พอดีครับขนาดนี้
ครับผม
ก็พอดีเรายืนพอดี
กำลังสวยเนาะ
ไหว้พอดีครับ
วันนี้จะประกอบใช่ไหมครับวันนี้
กับวันนี้ว่าน่าจะขนย้ายออกไปประกอบ
แต่ว่า ตอนย้ายต้องยกต้องใช้คนไม่ไหวเนาะหรือไง
ก็ ตอนนี้ก็จะใช้คนนั่นแหละครับยกออกไปผมจะไปตั้งตรงนู้นครับก็รถยกจะใช้รถยก ไปบ้านพี่น่ะจะใช้ยกรถยกผมเองก็ยกไม่ไหวดอก
อ๋อได้ครับ
ถ้ามีคนช่วยก็ คงจะดี
เดี๋ยวดูก่อนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวดูวันใกล้ๆวันก่อน
ครับ
แต่วันนี้มาดูความคืบหน้ามาดูงานก็ไปได้เยอะเลยครับผม ก็เสร็จทันอยู่ครับวันที่27อาจารย์บอกว่าจะเสร็จใน
ทันครับทัน
ก่อนที่27นะครับ ลงสีวันไหนครับนี่
ลงสีน่าจะวันที่26ครับ
อ๋อ26 ดอกบัวยังไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ดอกบัวเดี๋ยวผมประกอบช่วยประกอบเขาก่อนเดี๋ยวผมก็จะปั้นครับดอกบัวนี่ปั้นสดครับปั้นสด
อ๋อ โอ้ปั้นสดเลยบ่
ครับปั้นเหมือนดินเหนียวเลย
เป็นงานปั้นสดนะครับ อยากเห็นอยู่ครับผม ดอกบัวกลีบบัว นี่นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ของศาลหมดนะครับนี่
เดี๋ยวก็จะไล่ขัดไล่เก็บโรย
ครับผม ใกล้เข้ามาแล้วครับตอนนี้ ความสวยงาม เดี๋ยวเราจะแวะมาดูเรื่อยๆครับ มาชมเรื่อยๆครับผม แต่วันนี้จะไปดูที่บ้านดิชาดาก่อนนะครับ เพราะว่าช่างเชวันนี้ทำฐานนะครับผม
เริ่มวันนี้
เขาทำฐาน เขาจะเริ่มวันนี้เลยครับ ขอบคุณท่านอาจารย์มากๆครับผม
ครับผม
ครับ ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็มุงไม้ฝาเชื้อราแล้วนะครับผม เดินสายไฟนะครับ ต่อท่อประปา
ประปาสิเอาตัวนั้นก่อนเนาะ
ครับผม เป็นยัง ว่าน้ำมันแห้งตัว เปิดใส่ถังไว้ตัวเนาะ ไปซื้อตัวเนาะโอ้ จะได้คือเป็นอย่างสันเจ้า ตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดนะครับผม นี่นะครับ สมบูรณ์แล้วครับผม โรงช้างครับ อันนี้เสร็จสมบูรณ์เลยใช่ไหมครับนี่
ครับ สมบูรณ์แบบ
ทาทรงทาสีอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่าง
ครับ
รถของเก่าก็มาครับ วันนี้เก็บเหล็ก ทำงานกันทุกวันนะครับนี่ ไม่มีวันหยุดราชการเลยเนาะ ฮะ เอาตะขอไหม
มันหนาวแล้ว เป็นไข้แล้ว
เออ เป็นไข้เอาตะขอสับช้างอ่ะ เอาไหม จะได้หายไข้
ไรประจักษ์เลยแล้วเนี่ย ปากแตกหมดแล้วหนาว
จะยุบทิศเตี้ยอยู่
<laughs>
เอา เออ ไปเลยดิเงอ โอ้ ก็ว่าถามช่างเชว่าไปอมลูกอมมาบ่ ลูกอมไอ้ของเด็กๆไหม เด็กเล่นไหม เออ ปากแตกอ่ะ โรงช้างนะครับ เสร็จแล้วครับผม ตอนนี้นะครับผม ต่อไปก็เป็นงานฐานนะครับ ฐานองค์พ่อ ดำเนินการยาวไปครับผม เออ ซอ โรงเจียงซอดุงวันที่ 11 เนาะ ฮะ ต่อโดหันนี่วะ สวยงาม สวยงาม